จะพาทุกคนไปดูลูกวัวปีที่แล้วนะคะเราจะมาชั่งน้ําหนักกันว่าน้ําหนักของเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะเพราะว่าวัวรอ,อดนี้เราจะมีบางส่วนที่จะขายออกแล้วก็จะคลิปไว้ด้วยค่ะก็ เขาบอกว่าช่วงน,นี้ราคากำลังดีงามเลยค่ะก็เลยจะขายบางส่วนนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันค่ะว่าแต่ละตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูลักษณะวัวที่มีบางตัวที่สวยแบบสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวไปดูลักษณะวัวกันนะคะฮะ Don't know you said that you're gonna check the weight <Huh? S 1> she wants to know how เฮ้ยเดียรชื่อว่าจะเช็คได้ไหมน้องอ๋อแยกได้ตัวคือที่เอาเข้ามาตอนนี้นะคะคือแม่วัวสาวนะคะยังไม่ท้องนะคะยังไม่ได้เอาตัวผู้เข้าฝูงค่ะคือเราจะเอาเขามาเช็คน้ำหนักเราจะขายบางส่วนนะคะเพราะว่าตอนนี้ราคากำลังดีงามค่ะ าจจะขายครึ่งหนึง่งเก็บไว้ครึ่งหนึงไว้ทําพันธ์ค่ะเป็นวัวสาวของปีที่แล้วนะคะมีชาราเล่กับแองกัสผสมกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวนี้กิโลอยูอย่จะอยู่ที่ประมาณกี่กิโลแต่ละตัวน,น,นะคะ It's hot day today. What not hot? You want to help daddy to check it, yeah? When you gonna check them? That's, that's huh? When you gonna check? Oh, uh, huh? Yeah. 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 just one เขาบอกว่าวัวเขามีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งนะคะเขาจะเซลเอ้ยเขาจะขายก่อนตัวนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะขายประมาณอีก2อาทิตย์ค่ะก็คือจะชั่งน้ำหนักก่อนนาทีนี้ตอนนี้ก็พยายามหารถอยู่นะคะเพราะว่าเอเจนต์บอกตอนนี้ไม่มีรถบรรทุกเลยก็เลยมอ,องหาค่ะว่ารถบรรทุกขัว่าเฮีโอเค This is a, oh, no, a, great, a, mm. no, a not Careful baby, look Yeah, this one looks รวยมากเลยนะคะขอบคุณป้าความแบบอุ่อนบุ่มคมควาไม้ไปุออม๋มทังมากมา 네. Yeah. Right. I saw you the one สองล็อตนะคะจะมีอยู่สองล็อตจากคิปเปอร์กับคอมบิเนลดูว่าอันไหนตัวสวยกว่ากันค่ะคะิดก่ปปอนเดี๋ยวเขาจะให้ดูเอาๆา What you want g o u g คือวัวว้าเรามันจะเงียบมากเลยมัจะไม่ตืน่นตัวเท่าไหร่นะคะเรยนอย่างเียวให้มันแบบคลิปคล่ายนะคะเขาจะนิ่งมากเลยนิ่งมืนจะขอเหมือนคนเลียงน,นิ่งเหมือนแบบนี้เลยนะนิ่งมา baby play แบบ่ข้ามี่ระวังคนที่เดิน ดูนะคะเห็นไหมคะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ23 23

ดูตัวนี้นะคะหลบหลบมุมจริงๆเลยวิลเลียม don't don't don follow mommy p l นะตัวนู้นค่ะเห็นไหมคะนี่เลยอ่ะตัวนี้เลยเห็นไหคะตัวทเวนตี้ยี่แต่ทเวนตัวที่ยี่ส เห็นไหมคะสวยมากเลยอ๋อตัวนี้ก็สวยตัวนี้ตัวนี้จากทิปเปอร์นะคะตัวนี้ก็เดเบสเหมือนกันสองตัวนี้เลยค่ะผ่าเดินเย้เย้เย,ย้มันมีกระสีเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นตรงคอไหมเห็นสันคอไหม,ไหมเห็นใบหูไหมอันนี้ลักษณะที่ดีเลยนะคะสวยมากตัวนี้แม่คุณมีขาใหญ่ไหมคะใช่ควรจะเป็น ก็ไม่ได้ดิวิ่เลเราคาดการไว้นะคะตัวหนึ่งก็น่าจะประมาณ3ามถึงสี่กิโลอัพค่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้แดดดีของเราชั่งน้ำหนักวัวไปก่อนแล้วกันนะคะโอเคไปไปไป q u i กควิกควิกควิก ประตูมีไม่เปิดนะคะชอบปีนบ้านนี้ชอบปีนโด<ร>นก่นันนี้พาร์นยี่ yeah. Do you want the s t i c ป่ะพี่กอม Come with Daddy. Ah, why you do that? Hey? Well, ah, not you not go with you. Bye. Want to come with Mummy? what is it คนแก่คนแก่เอาไปเลยไม่เอาเนี่ยร้อนเงาวันนี้ร้อนจริงๆเลยอโอ้ what do you want to do ทำดีมันนี้ say goodbye say goodbye for please goodbye goodbye สวัสดีครับสวัสดีครับลาไปแล้วนะคะวันนี้บอกกัน ลาไปแล้วนะคบวันนี้เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าอาพูดก่อนเลยลาไปแล้วนะครับวันนี้พูดไทยก่อนเลยร้อนหมวเปียนลาไปแล้วนะคะวันนี้เจอกันเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะชีคกีบอาสวัสดีครับคุสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีดีดี เขาเขาสวัสดีกันอย่างนี้ลูกสวัสดีอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นสวัสดีอย่างนี้ชีบบายบาย,บาย,บาย